นั่นคือข้อเสียใหญ่ๆเลยของสายเวท ถ้าแนะนำอยากเล่นสายเวทจริงๆก็หาเพื่อนไปช่วยแบกด้วยครับคนนึงแบบช่วยแบก quest อ่ะ เพราะว่าเวทเอาคนเดียวไม่อยู่ โดยเฉพาะบอสท้ายๆหลังๆเนี่ยบอกได้เลยโคตรตึง โอ้ยฟันแทบไม่เข้าเลยเว้ย ไอ้เหี้ย แม่งมายัดอยู่ตรงนี้ไอ้ไวเอ็น โอ้ โอ้ขอบคุณสำหรับ Super Chat 100 บาทขอบคุณมากครับคุณรู้ <laughs> ขอบคุณมากครับเดี๋ยวกำลังเล่นอยู่แล้วแบบไม่ได้หันมาดูแชทดูอะไรเท่าไหร่ ลองได้เจอบอทเพื่อซื้อสายแท้งเลยนะ อะไรอ่ะ บอทแมวเสียงดัง บอทหลังๆขยันปลูกหนามจัง ไอ้หนามเนี่ยมันก็พอตัวอยู่หรอกครับแต่บอสทำ damage ทั้งสนามเนี่ยมันจะเยอะเกินไปแล้วนะ เอออ้าวจบแล้ว ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย <laughs> โอเค ถือว่าผ่าน สองคนแม่ สามัคคีพร้อมเพรียง แน่นอน เราจะสามัคคีพร้อมเพรียงเราจับทางมันได้แล้วว่ามันต้องสู้กับมันยังไงแต่คุณไม่รู้อะไรเลยจริงๆกับบอสตัวเนี้ยบอกได้เลยว่าตีกันเป็นชั่วโมงอะกว่าจะได้ ตีแบบจริงจังเลยอะแบบพวกผมเนี่ยถือว่าจริงจังมากอะ ไหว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 
มันจะพุ่งแล้ว
ไหว ไหวอ่ะไหวโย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 
อ้าว เอาแกมร่วง
ฮ่าฮ่าไม่มีขัดฮ่า
ไปสองโดสพอ ใช้บักกี้ฟักทองขัดมามีขัดแต่อยู่ไกลไปหน่อย
มันโกรธแล้ว อ้ากูตายโอเค <laughs> แม่งมาพุ่งตอนนี้
โอเคปล่อยไปงั้นแหละ
<laughs> เราไม่ได้ปล่อยมันเน่าเหรอตายสองนะ
เนโกแตก
โกมีชุบตัวเองครับ
พร้อมใส่ไม่ยั้งอ่ะมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย หมดสติ ติดอะไรแล้วเนี่ย
โอ้ยติดอวอย
กดมันขมวด
อวอยรัวๆเลย
โอ้ยหมดสติ อ๋อ ติดสโล
มาลองเสร็จเลยอะ เออ
โอ้ยล้มคว่ำ
อือ
มันโกรธอีกแล้ว
ต้องยอม
ขยันโกรธเหลือเกิน ได้
ใต้
ปลาติดแล้ว
ไอ้ห่าแม่งหันคือฉลามมาทางฝั่งผมนิดนึงพอดี
เฮ้ย
อะไรความหวังของหมู่บ้านเหลือทั้งสองคน
เกาะหนาที่สุดในกิวอ่ะ ไม่ติดสักอันเอาวอยทุกอันเลย
มันเตะร่างมันจะมีร่างนึงที่มันเป็นร่างแบบว่า damage เองจะทำอวอยรัวๆ
ล่างนี้ไง
โอ้ยกว่าจะเกิดได้ดาแต่กู
เอาวอยรัวๆเลย ทำไมมัน perfect avoid จังวะ
มันอวอยเยอะไงมามี ผมไม่รู้ว่ามันต้องเอาอะไรขัดก่อนหรือเปล่านะ
หรือว่าใส่ทุกอย่างที่มีอ่ะ เอ้ย ติด
ผ่านอยู่ นั่นแหละได้คนแบกก็ตอนนี้แหละ
คำถามได้อัดไว้ไหม
อัดสิ <laughs>
สปอร์ต